สวิตเซอร์แลนด์กุยบุรีโอ้โหสดชื่นมากตอนนี้ผมอยู่บนห้างนะครับ ของ รีสอร์ท Little Swiss นะครับที่บ้านรวมไทยนะครับผมบรรยากาศเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยคือสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมนะ สดชื่นมาก อยู่บนนี้แล้วได้มองทุ่ง 1,500 ไร่ของบ้าน รวมไทยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านรวมไทยโอ้โหบรรยากาศสุดยอดผมไม่เคยมาในซอย7บ้านรวมไทยนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาซอย7นะครับก็ได้เห็น รีสอร์ทอยู่รีสอร์ทหนึ่งชื่อ Little Swiss นะครับ รีสอร์ทเขาว่าโอ้โหบรรยากาศเขาดีมากนะฮะเดี๋ยวพาดูบรรยากาศของด้านในกันนะครับ นะ ก็จะมีเป็นหลังๆด้วยตรงนี้เป็นหลังนะหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ตกทางด้านนี้เลยครับมีสนามเล่นนะฮะ ทุ่งหญ้า 1,500 ไร่นะครับ ก็เมื่อกี้ได้สอบถามของทางด้านเจ้าของนะครับเขาบอกว่า หลังเนี่ยก็อยู่ประมาณ 1,600 นะครับสองหลังเนี่ยนะฮะก็จะมีเริ่มต้นที่ 1,400 ครับเป็นหลังเล็กอยู่ด้านในครับและหลังใหญ่นี่ประมาณ 1,600 ครับแล้วก็จะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับตรงด้านหน้าผมเนี่ยฮะก็จะเป็นจุด เคาน์เตอร์ล็อบบี้นะครับนั่ง จิบกาแฟยามเช้าทานอาหารยามเช้านะครับทางด้านนู้นเลยครับนะฮะ ผมบรรยากาศดีมากผมได้สัมผัสนี่คือรอบหน้าต้องมาลองใช้บริการแล้วนะครับนะฮะ เหมาะมากครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะที่ชอบสไตล์ธรรมชาติแบบสุดๆของเมืองกุยบุรีครับผมแนะนำนะครับ Little Swiss นะครับสวิตเซอร์แลนด์เมืองกุยนะครับทางด้านหน้าผมนะทุ่งโหใหญ่มาก 1,500 ไร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นทางทำเป็นทางน้ำไหลจากภูเขาลงมาไหลลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบล็อบบี้นะฮะ ไว้ทานกาแฟกินอาหารเช้าทางด้านนี้นะครับ สวยงามมากครับ ก็ตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลนะฮะ นี่ มีมุมถ่ายรูปแต่ละมุมนะฮะสวยๆงั้นเลยตรงนี้ก็เป็นมุมกินกาแฟนะครับชอบตรงไหนนอนเปก็ตามสบายเลยครับมีชื่อห้องด้วยอันนั้นมีชื่อห้องว่าเลียงผาช้างป่า <laughs> น่ารักมาก <laughs> สร้างชื่อห้องแต่ละห้องด้วยนะครับ โอเค ท่านผู้ชมทางด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำ นะอาบน้ำทางด้านนู้นก็มีห้องน้ำแบบ outdoor นะครับ มีกางเต็นท์อ๋อมีกางเต็นท์ด้วยนะฮะที่นี่กางเต็นท์ห้องน้ำก็คือไว้สำหรับพวกกางเต็นท์ด้วยกางเต็นท์เท่าไหร่ครับ หลังละ300นะครับกางเต็นท์ อ๋อเท่ากันหมด ครับแล้วตรงนู้นอันนั้นคืออะไรครับตรงนั้น
เมื่อก่อนไปนั่งพักแต่ทีนี้ตอนมาอยู่เพื่อลูกค้า
อ๋อเป็นเหมือนออฟฟิศ อ๋อด้านหน้าก็เหมือนเป็นที่ไว้ทานอาหารด้วยนะ